Anywhere you go, anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere you say, anywhere.
สวัสดีวันที่สองของการติดเกาะหมู่เกาะอ่างทองฮะ เมื่อเช้าก็เพื่อนๆเห็นไหมนะที่ผมไปเดิน จุดชมวิวอะไรนะพี่แจ็ค ผาอะไรนะเดี๋ยวอ่านไปอ่านก่อน ผาจันจรัสใช่ไหม
น่ารัก
พูดตรงๆว่า นี่ทิ้งห่างเลยนะผมขึ้นไปไม่ถึงจุดที่สามนี่ลงมาแล้ว
อืม
เหนื่อยไหมพี่ ผมถามพี่ก่อน เหนื่อยไหม แน่นอนจริงอะคือถ้าเพื่อนๆมาออกกำลังกายเนี่ย ผมว่าโอเคนะ
อืม ครับ
เหมาะกับการถ้าถ้ามากรุ๊ปทัวร์เนี่ยคือคงจะเที่ยวตอนเช้าไม่ได้หรอก ต้องนอนค้างอย่างเดียว เพราะว่ากรุ๊ปทัวร์เนี่ยจากเกาะสมุยมาเนี่ย มาถึงตรงเนี้ยเร็วสุดก็ประมาณสี่โมงสี่โมงเช้านะ
สี่โมงครึ่งครับ ตรงเวลามาก
ประมาณเนี้ย
เพราะเมื่อ ค เมื่อคราวที่แล้วก็มา สี่โมงครึ่ง
อ่า
เรือเขาออกตรงเวลา แล้วก็ถึงตรงเวลามากครับ
ครับ จะไม่มีโอกาสได้ขึ้นตอนเช้านะแล้วที่สำคัญคือถ้าคุณมากับทัวร์เนี่ยอย่างที่ผมย้ำไปนะคือ คุณต้องรีบขึ้นรีบลง
อืม
เพราะว่าคนที่เขาไม่ได้ขึ้นที่รอบนเรือเนี่ยเขาไม่รอคุณนะเขามีเวลาให้นะ
ใช่
อย่างบอกว่ามากินข้าวตรงนี้ มาถึงจุดที่จะออกเรือเอาตีว่าสมมุติว่าการชั่วโมงนึง คุณก็ต้องชั่วโมงนึงนะ อย่างที่ผมสมมตินะ
ใช่ ไม่งั้นนะทุกคนในเรือเขาก็จะรอคุณคนเดียว
ก็ต้องรอคุณคนเดียว ใช่
ก็จะโดนโวยวายนิดหนึ่ง
โวยวายเมื่อวานโดนโวยวายหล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 ายกลุ่มเหมือนกันนะ
คน คนที่แข็งแรงขึ้น ขึ้นและลงไม่นับถึงเวลาที่ถ่ายอะ
อ่า
อยู่ประมาณ เอ่อ ครึ่งชั่วโมง
อ่า
นั่นคือคนที่แข็งแรงเลยนะ แข็งแรงคือขึ้นได้ตลอดและลงตลอด
ใช่ อ่าไม่พักนะ
โดยไม่พักเลยอะ
อ่า
อยู่ประมาณครึ่งชั่วโมง
ใช่
แล้วก็ถ่ายรูปอีกประมาณครึ่งชั่วโมง แปลว่าคุณมีเวลาสำหรับคนที่แข็งแรง
อ่า
คือ
อ่า
ขึ้นโดยที่ไม่หยุด แล้วก็ลงไม่หยุด
อ่า
คุณมีเวลาชั่วโมงหนึ่งทำได้
ใช่แต่ผมนี่ไอ้ที่ตัวของทางผมมั่งไม่แข็งแรง อย่างนี้ สองชั่วโมงกว่าผมนะผมน่าจะประมาณสองชั่วโมงกว่าขึ้นแล้วก็ลงแล้วก็ถ่ายด้วยนะ
อืม
อันนี้ก็มาเผื่อใจแล้วกันเผื่อเพื่อนๆเป็นข้อมูลเป็นแนวทางว่าถ้าเพื่อนๆมาอุทยานชาติหมู่เกาะอ่างทองเนี่ยถ้าจะขึ้นไปจุดชมวิวผาจันจรัสเนี่ยก็ประมาณนี้รายละเอียด
นี่
โอเคเพื่อนๆก็ยังมีอะไรเร้าใจนะยังเหลือวันนี้
แล้วพรุ่งนี้ขึ้น
กลางคืน
แล้วพรุ่งพรุ่งนี้
แล้วก็พรุ่งนี้ ยังคิดคอนเทนต์ไม่ออกเลยว่าจะจะทำไงต่อเล่นน้ำโอเคไหม
เดี๋ยวแล้วมันจะมีถ้ำ
อ่ะ
เดี๋ยวเราจะไปเดินถ้ำกันครับ
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวตามพี่แจ็คกันไปแล้วกันนะช่วงนี้ผมขออาบน้ำก่อนนะตอนนี้เสื้อเหมือนกับไปลงเล่นน้ำทะเลมา <laughs> ขออาบน้ำกินข้าวเอาแรงก่อนแล้วเจอกันครับผม
จะรบกวนให้สแกน การบริการของที่นี่อะค่ะว่า
อ๋อ
เอ่อมีความพึงพอใจแค่ไหนยังไงของเรามี การให้การบริการนะคะแล้วก็
ครับผม
เอ่อห้องน้ำค่ะห้องน้ำที่นี่เป็นยังไงในส่วนอะไรจะติชมได้นะคะข้างในแล้วก็
อ๋อ ครับผม
จะมีของ
เป็นบ้านพักใช่ไหมฮะ
เอ่อบ้านพักค่ะแล้วก็อันนี้เป็น
ครับผม
ลานกลางเต็นท์พอดีเห็นว่าน้องสองคนกับคุณเอ่อ
กางเต็นท์โอเคครับ
คุณน้องกับคุณพี่
ครับ
<laughs> โอ้ไม่นะดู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 
เอ้ย
ดูแก่กว่าผมเยอะ <laughs> โอเคครับผมก็คือ
ค่ะ
สแกนเข้าไปใน คิว อาร์ code ที่ไลน์เลยเลยใช่ไหมครับอ๋อ
ใช่ค่ะแล้วก็กรอกเขาเรียกว่าอะไรนะกรอกข้อมูลใช่ไหมแสดงความคิดเห็นได้
ข้อมูลครับผม ฮะ อาวุธมุน่าเราเอามาสแกนในไลน์ปุ๊บก็จะมีที่กรอกอยู่ตรงไลน์เลย
ใช่ค่ะ
มันจะขึ้นเป็นไอ้
อ๋อ
จะขึ้น
นี่
อันนี้ลานกลางเต็นท์นะคะ
ครับลานกางเต็นท์
สแกนทีละครั้งเลยใช่ไหมครับ
ครับ
ทีละครั้ง
อ๋อทีละครั้ง
ที
นะ
เนี่ย submit
ละครั้งใช่ไหมคะ
จะขึ้นจะขึ้นทีละอย่างโอเค
submit แล้วครับ
ค่ะ
อ่า
เยอะไหมคะ
ไม่เยอะครับแป๊บเดียว
ไม่เยอะนะ
อ่าง่ายง่ายง่ายๆครับผม
ค่ะ
อ่าโอเคครับผม
ได้ค่ะขอบคุณมากนะคะเดี๋ยวหนูรบกวนถ่ายรูป
ครับโอเคครับ
พี่เป๊ก <laughs> สามีค่ะใช้งานให้คุ้มหน่อย
<laughs> โอเคครับ
ขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับผมขอบคุณครับพี่
มีความสุขในวันพักผ่อนนะคะ
ครับพี่ ครับผมขอบคุณครับพี่ มาแล้วฮะของพี่แจ็ค อันนี้คือ กะเพราอะไรพี่
กะเพราปลาหมึก
พิเศษ
พิเศษ
ดู
เต็มถ้วย
อย่า อย่าเพิ่งถามราคาเนี่ยผมดูให้ดูก่อนนี่ ปลาหมึกนี่ดูจากตอนนี้น่าจะประมาณ
สองตัวกว่าอืม
สองตัวใหญ่ๆแล้วก็ไข่ เจียว
ไข่เอาอืม
ราคาให้เพื่อนเดาก่อนว่ากี่บาทเดาก่อนนะเดาก่อนนะเดาในใจก่อนนะ ก่อนที่พี่แจ็คจะเฉลยนะติ๊กตอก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 หมดเวลาพี่เฉลยราคาเท่าไหร่พี่
ร้อยหนึ่งครับ
เพื่อนๆคงจะไม่ได้ผมเงียบไป แล้วเมื่อวัน ผมทำไมร้อยสิบบาทวะ ทำไม พี่ร้อยเดียวลำเอียงแท้ๆ
นี่จริงด้วยน้องคิดร้อยหนึ่ง เนี่ยร้อยหนึ่งแล้วก็
หรือ
ข้าวเต็มไปเขาคิดผิดหรือเปล่า
พี่ พี่ลองแหวกก่อนดิแหวกใหม่ดิ
ร้อยหนึ่งครับ
แหวกใหม่ดิมาดูนะ นี่ร้อยหนึ่ง ดูว่าผมหน้าตาเหมือนชาวต่างชาติปะ ตอนตอนผมไปสั่งผมก็ไปสั่งแบบว่าภาษาคนไทยนะก้าวปัดกระเป๋า ปลาหมึกรวมหน่อยหนึ่งผมพูดงี้นะ
อืม
<laughs> พี่พูดว่าไงไปสั่งเขาอะ
อืม กะเพราปลาหมึกครับ
เออนี่คนไทยไงคนไทยไงผมไม่พูดงั้นคนต่างชาติ โอ้โห อันนี้ราคาตามตลาดหุ้นป่ะนะ
อืม
ผมไม่เชื่อนะเดี๋ยวกลางวันเดี๋ยวผมสั่ง ถ้ายังร้อยสิบเหมือนเดิมอีกผมจะบอกที่เขาว่าผมคนไทย <laughs> โอ้โหพิเศษด้วย ร้อยเดียว กำลังนอนเพลินๆเลย เอาแล้ว วันนี้ทั้งหาดไม่มีใครเพราะว่าน่าจะเป็นเรื่องเรื่องโควิดนะยกเลิกทัวร์กันหมดเลยตอนแรกผมนึกว่าคนจะเยอะนะ วันนี้น้อยกว่าเมื่อวานอีกนะเมื่อวาน ประมาณสามสี่กรุ๊ปทัวร์ได้อยู่วันนี้เห็นเห็นอยู่มีประมาณสองเองฮะแล้วก็ทยอยทยอยกลับกันบ้างแล้ว บางคนก็กำลังนั่งกินข้าวกันอยู่ เอาให้พอ <laughs> เอาให้พอไปเลย เพื่อนไหนๆก็มาอยู่หน้าห้องน้ำแล้วเดี๋ยวพาเดินดูห้องน้ำแล้วกันสำหรับ สมาชิกกางเต็นท์นะใครชอบมากางเต็นท์ก็เดี๋ยวผมถ่ายห้องน้ำให้ดูกันนะที่ผมถ่ายอยู่ตรงนี้คือห้องน้ำหญิงนะผมไม่ก้าวล่วงเหมือนกันเดี๋ยวผมพาไปดูห้องน้ำชายแล้วกันนะว่าประมาณไหนที่นี่มีสองห้องนะมีส่วนตรงนี้ห้องนึงแล้วก็ตรงที่กินข้าวทางนู้นนู่นนะที่ตามมือผมอีกห้องนึงใกล้ๆหาดแต่ตรงนู้นจะจะดูจะดีกว่าเพราะว่า เรื่องห้องอาบน้ำจะเยอะกว่าแล้วก็ห้องน้ำเป็นโถแบบว่าไม่ได้นั่งยองอ่ะ มาดูฮะ นี่โซนห้องน้ำชายครับก็จะมีก๊อกน้ำไว้ล้างหน้าแปรงฟัน ล้างถ้วยล้างจานได้ เลยมาหน่อยนึงไงฮะไปห้องน้ำชาย ก๊อกน้ำให้อย่างดีแล้วก็ ที่สำคัญมีห้องอาบน้ำอยู่ ประมาณสองห้องครับผม แล้วที่สำคัญมีห้องน้ำอาบน้ำเนี่ยประมาณเนี้ย สองห้องด้านนี้แล้วก็ด้านนี้ฮะ แล้วก็ด้านนั้นก็จะเป็นห้องน้ำ ผมให้ดูห้องเดียวแล้วกันเนาะเนี่ยมีเป็นห้องนั่งยองๆอย่างนี้แต่แถบตรงใกล้ๆที่กินข้าวจะเป็นโถ ชักโครก นั่งสบายสำหรับคนที่น้ำหนักเยอะหรือว่าผู้สูงอายุก็เข้าทางนู้นจะสะดวกกว่าอันนี้ก็จะมีรองรับอยู่ประมาณ สามห้องเนาะสำหรับชาวกางเต็นท์อ่ะประมาณนี้ก็ผมห้องน้ำอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะอ่างทองอ่ะเป็นข้อมูลให้เพื่อนๆชาวไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ถึงประมาณนี้ครับผมธรรมชาติล้วนๆเพื่อนๆดูตะขาบตัวเบ้อเร่อเลยเห็นพี่แจ๊คบอกตะขาบไฟแล้วเนี่ยโดนไม่ได้นะ พอดีผมแงะไปเห็นดีจามือเท้าพอดีเลยโอ้โหนี่มันไต่ได้นะ <laughs> อยู่สักทีฮะ อันนี้ของจริงหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ <laughs> เพราะว่ามันตกมาชั่วโมงเกือบสองชั่วโมงได้อะเดี๋ยวตกอยู่หายเดี๋ยวตกอยู่หาย ว่าจะไปทำเต็นท์อยู่เดี๋ยวผมให้ดูสภาพฮะ ฟ้าหลังฝน มันก็มีความโชคดีและความโชคร้ายผมว่างั้นนะคือ มันอาจจะตกแค่ตรงเนี้ยแล้วมันก็จบเลยตอนเย็นกับตอนกลางคืนอาจจะไม่มีแล้วหรือมันอาจจะป๊อแปะอย่างเงี้ยยังยังตกอยู่เลยนะ ทั้งคืน ก็ได้อันนี้เราไม่แน่ใจแต่เราก็ขอภาวนาว่า หยุดสักทีเถอะ เดี๋ยวพาไปดู ตรงนี้ที่ เรากางเต็นท์อยู่นะเพื่อนๆริมลำธารเนี้ยน้ำล้นเอ่อเลย ปกติที่มากางตอนแรกไม่มีน้ำนะมีน้ำเต็มเลยเดี๋ยวขอข้ามก่อนแล้วกันเดี๋ยวผมก็คุยกับพี่แจ็คแล้วว่า จะย้ายไปตรงไหนดีเดี๋ยวเราให้นักท่องเที่ยวกลับหมดก่อนน่าจะเป็นชุดสุดท้ายแล้วนะตรงเนี้ย เพราะว่าพี่ๆก็มากันแล้วก็ ไม่ได้ขึ้นไปข้างบนด้วย เพราะฝนมันตกสองชั่วโมงกว่า เฮ้ยพอได้อยู่นะ แต่ระยะขอนั่งใน
แล้ววันนี้คอนเทนต์ได้อาบน้ำไหม
แฉไปนะ เรียบร้อยไปนะนะอาบสองสามรอบแล้วเนี่ย
ได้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 ว่ายน้ำไหมคอนเทนต์วันนี้
หรือว่าอะไร
ได้ว่ายไหมเร็วพอติดตามผมไม่ดีวันนี้
<laughs>
เมื่อกี้ผมจะว่ายน้ำนี่
เออนู่นนะตอนตอนเย็นนี้นะยังมีโอกาสเพราะว่าผมน่าจะหมดแล้วนะ
ฮะ
หวังว่าตอนเย็นน่าจะ ไม่มีแล้วฝน เพื่อนดูสภาพเต็นท์เรา <laughs> แต่ของเนี่ยอยู่ในห้องน้ำตรงนู้นนะห้องน้ำตรงนู้นไม่ค่อยมีคนใช้เท่าไหร่ผมก็เอาไปกองไว้ก่อนแล้วรอเต็นท์ให้มันแห้งก่อนว่าเดี๋ยวพี่แจ๊คเขาจะถูๆไปไถ ให้มันพอ ไม่มีน้ำซึมอ่ะ แล้วก็ค่อยย้ายกัน โอ้โห นี่ฮะวิถี คนชอบนอนเต็นท์ก็ไปอย่างนี้ครับขนาดมาช่วงหน้าร้อนนะมันก็ยังมีพายุฝนอยู่ เฮ้ยหลังจากฝนตกหนักสองชั่วโมงเต็มๆ ผมบอกแล้วฟ้าหลังฝนมักจะมีอะไรดีเสมอและแล้วนักท่องเที่ยวกลุ่มสุดท้ายของกลุ่มทัวร์ก็ได้กลับไปพอดี พี่แจ๊คก็เลยเดินมาชวนผมไปเดินเล่นริมทะเลชิวๆกันดีกว่าผมเกือบจะไม่ไปแล้วเพราะว่านั่งนานลากเกือบงอกก็เลยยักหน้าบอกพี่แจ๊คเข้าไปเดี๋ยวผมตามไปพี่และแล้วผมก็เดินตามพี่แจ๊คลงไปริมทะเล ผมต้องยอมใจพี่แจ๊คจริงๆงานนี้ไม่รู้พี่แกเอาเรี่ยวเอาแรงมาจากไหนเล่นน้ำทะเลไม่ยอมหยุดเลยสองวันเต็มๆนั้นนะครับดำผุดดำว่ายเอาห่วงยางมาเล่นผมนี่นั่งมองยิ้มอยู่ในใจเลยว่าสุดๆจริงๆครับพี่ส่วนผมเองก็เดินเป็นพระเอกมิวสิกวิดีโออยู่ริมชายหาดเท่ๆเพลินๆกันไปปล่อยตัวปล่อยใจปล่อยให้ชีวิต slow life กับการพักผ่อนอย่างเงี้ยผมว่าสุดๆแล้ว ชนแก้วครับพี่ๆครับสุขสันต์วันสงกรานต์ครับขอให้พี่สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆกันทุกคนเลยครับผมวู้ฮู้ วู้ฮู้อยู่คนเดียวก็สนุกได้ทั้งหาดมีผมคนเดียวเนี่ย ไม่มีใครเลยนั่งชิลโคตรอยู่คนเดียว หลังจากเล่นน้ำเหนื่อยเมื่อยล้ากับน้าแจ็คแล้ว <laughs> ผมผมผมให้ให้เขาเลยนะพลังเหลือเฟือทั้งโดดน้ำทั้งว่ายน้ำอะไรทุกอย่างต้องให้แกนะแล้วก็อาบน้ำอาบน้ำงูหนวดขาวเลยหน้าขาวเอี่ยมเลยเสร็จแล้ว คืนสุดท้าย พรุ่งนี้ก็จะเดินทางกลับแล้วจากอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะ อ่างทองโคตรชิลฮะตอนแรกผมบอกพี่แจ็คว่าจะจะไม่มานะคือจะย้ายไป อุทยานหนึ่งอ่ะผมไม่บอกชื่อแล้วกันแจ็คบอกว่ามึงมาเหอะแม่งโคตรฟินโคตรสวยว่าเขาเคยมาแล้วหนหนึ่ง แล้วปีนี้ผมไม่รู้ว่าโควิดเป็นยังไงนะแต่มันเป็นโอกาสไง นักท่องเที่ยวฝรั่งไม่มี นักท่องเที่ยวคนไทย cancel ทัวร์ เหลืออย่างเงี้ยแค่เนี้ยโอ้โหแม่งโคตรธรรมชาติเอางี้ดีกว่าถ้าปีหน้ามาอีกก็คงไม่เป็นอย่างนี้ถูกต้องไหมนะถ้าโควิดมันหายนะ
เป็นครับ
นะ
เป็น
รอ
อืม ก็มัน
เอา
มันรับนักท่องเที่ยวได้แค่นี้นอกนั้นกางเต็นท์เขาไม่มากัน
อ๋อ แล้วที่สำคัญนี่ผมให้ดู ที่ดินเนอร์เหนียว สุดยอดนะเพื่อนๆดู ชิวๆวันนี้คืนท้ายน่าจะเต็มเหยียดเพราะว่าของเรามาน่าจะหมดแล้วแหละ <laughs> เดี๋ยวดูพรุ่งนี้ว่าเรามีทริป พายเรือคานูนแล้วก็ ที่ทัวร์จัดนะฮะประมาณนี้ผมก็ไม่รู้ว่ามีอะไรบ้างครับก็เราดูแล้วกันว่าจะสวย ประมาณไหน แล้วก็จะไปว่ายไอไปไปพายเรือตรงไหนก็ผมไม่มีข้อมูลเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันวันนี้ ลุย เต็ม steam พรุ่งนี้ตื่นสายหน่อยสบายตัว เช้าที่สี่ของการเดินทางแล้วเพื่อน วันนี้ก็น่าจะตื่นสายๆที่ผมบอกว่า คืนนี้เราต้องขับรถกันยาวตีลงฮะแล้วก็ช่วงกลางวันแล้วก็ทำกิจกรรมจากทัวร์ด้วย วันนี้นอนอย่างเงี้ย กับพี่แคทสองคน ข้างในอุทยานเพราะว่าเมื่อคืนกระหน่ำมาแล้วหนึ่งหนึ่งทีก็เลยกลัวฝนตกอีกก็ต้องย้ายให้เต็มอิ่มเลยทีเดียวก็นอนตรงนี้เลย สบายๆฮะ เช่าที่นอนพี่ๆอุทยานห้าสิบบาทเอง นอนสบายๆแล้วก็เต็นท์เราก็เก็บของเรียบร้อยแล้ว ตอนเช้าก็เดินชิวๆได้ ไม่ต้องรีบต้องร้อนอะไรฮะ รอกรุ๊ปทัวร์ที่จะมารับเรา ลงเรือประมาณสักสิบโมงได้อยู่ นะประมาณนี้นะสิบโมง
เขามาเขามาสิบโมงครึ่งขึ้นเรือสิบเที่ยง
อ่า ประมาณเที่ยงเนาะ
เที่ยงยี่สิบ
อ่า ก็ประมาณนี้ตอนตอนเช้าๆก็ไม่มีอะไรก็เหมือนเดิมฮะ ก็ไปช่วงหนักหน่วงช่วงบ่ายๆไปทำกิจกรรมกัน มีอะไรกันบ้างเดี๋ยวเพื่อนๆคอยดูแล้วกันนะ เขาชวนไปเดินถ้ำกันผมก็ไม่รู้ว่าชื่อถ้ำอะไรนะก็ลองดูว่าข้อมูลผมไม่มีจริงแรกเมื่อวานพี่แจ๊คก็บอกผมแล้วว่ามีถ้ำอยู่ อย่างเงี้ย ขอ สองพัก จุดชมวิว โอ้ยชื่นใจครับเพื่อนๆ มาเที่ยวถ้ำ มาดูหินงอกหินย้อย ห้ามเลยฮะคืออย่าเอามือไปแตะ
ใช่ครับ
ดูได้แต่ตา
ใช่
มืออย่าต้องเดี๋ยวหินงอกหินย้อยมันจะเสียฮะนี่ โอ้โห